วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติวัฒน์ยิ้มย่อง ผอ.สรพสอง เป็นประธานประชุมคณะทำงาน พิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น สอง สรพสอง เพื่อประเมินผลคะแนนและเตรียมความพร้อมเพื่อตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ ที่สนใจสมัครเข้าร่วมจำนวน สิบสี่ แห่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้าง ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาระบบแรงงานสัมพันธ์ และรูปแบบการจัดสวัสดิการแรงงานที่ดีในสถานประกอบกิจการ โดยใช้กลไกทวิภาคี การมีส่วนร่วมในองค์กร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกจ้าง และสร้างแรงจูงใจด้วยการมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณให้กับสถานประกอบกิจการ ที่สามารถบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน และในวันเดียวกัน นายกิติวัฒน์ยิ้มย่อง ผอ.สรพสอง และนายสมภพเกษรอินทร์ นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกลไกส่งต่อระดับชาติ หรือ เอ็น อาร์ เอ็ม ณ ห้องประชุม สปก บกนเก้า อาคารหนึ่ง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร โดยที่ประชุมได้ชี้แจงและทบทวน ขั้นตอนการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีเกิดเหตุการค้ามนุษย์ในพื้นที่บกนเก้า และในวันเดียวกัน ผอ.สรพสอง ได้มอบหมายให้นายสุทัศน์ทองรักษา เข้าร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างสมรรถนะ ในการปฏิบัติงานเพื่อการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องเพชรชมพูชั้นสาม โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผอ.สรพสอง มอบหมายให้ผู้ตรวจประเมิน พนักงานตรวจแรงงาน ดำเนินการตรวจติดตามหลังการรับรอง มรทระดับพื้นฐาน บริษัทย่งไทยรับเบอร์จำกัด เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร ประกอบกิจการผลิตยางอุตสาหกรรม ซึ่งสถานประกอบกิจการดังกล่าวได้ปฏิบัติถูกต้องตามข้อกำหนดมรท และในวันเดียวกัน ผอ.สรพสอง มอบหมายให้นายสมภพเกษรอินทร์ นิติกรปฏิบัติการ บรรยายให้ความรู้นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ และนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในเรื่องความรู้เบื้องต้นกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ซึ่งกำลังจะสำเร็จการศึกษา และเตรียมความพร้อมสู่การทำงาน จำนวน เก้าร้อยสามสิบ คน ณ วิทยาลัยพาณิชยการเชตุพน เขตราษฎร์บูรณะ กรุงเทพมหานคร
สามารถกดติดตามข่าวสารของสรพสองเพิ่มเติมได้ทาง Facebook YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ